คำถามก็คือว่าถ้างั้นผู้พิพากษาที่ วินิจฉัย นะครับให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา ในการกระทำผิดมาตราหนึ่งสองถือว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการล้มล้างการปกครองไปด้วยหรือไม่
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชน ที่ดูอยู่ทั้งบ้านเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงความเห็นของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย การแถลงในวันนี้จะแถลงโดย คุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นสองภาษานะครับคุณชัยธวัชจะแถลงก่อนเป็นภาษาไทยส่วนผมเนื่องจากว่ามี international press ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากก็จะแถลงเป็นภาษาอังกฤษครับและหลังจากนั้นก็จะเปิดคำถามโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามเล็กน้อยนะครับขอเชิญคุณชัยธวัชเลยครับ
ครับ หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครอง แต่ พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีเจตนานะครับเพื่อ เซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใด นะครับนอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อาจก่อให้เกิดผล กระทบ ต่อการเมืองไทยในระยะยาวอีกด้วย เช่น อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่าง ฝ่ายนิติบัญญัติ กับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจ และการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมือง ไม่มีความชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ เคยกระทำได้ในอดีต ทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตย อาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต ยังกระทบ นะครับอาจจะกระทบ เรื่องสำคัญอีกเช่น การตีความว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครอง อาจจะเกิดปัญหา ที่ พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกัน มีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเจตนา คำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพ ระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบการเมืองไทยในอนาคต อาจจะทำให้ สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ ระบบระบบรัฐสภา ในระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติ ความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคต สุดท้าย คำวินิจฉัย ในวันนี้ อาจส่งผลกระทบให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจากประชาชนที่ส่งมาให้พวกเราตลอดนะครับหลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัย แต่อย่างไรก็ตาม คำวินิจฉัยในวันนี้ จะไม่ได้กระทบเฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่จะกระทบ ต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศและสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของ อนาคตของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เท่านี้ครับ
Distinguished guests, members of the press, today the Constitutional Court of Thailand equated our attempted amendment of a criminal code, Code one one two, Lese Majeste Law, as a treason. Um, let me begin by confirm our intention that the attempted amendment was to keep Thailand as a constitutional monarchy and find a consensus for Thailand to move forward politically. And we refuse that the attempt was an alibi, nor was it uh, an attempt to uh, cause any deterioration of the monarchy, and did not have any intention of separating the monarchy with the national security. I have a few concerns about the ruling today. First is um, the boundary between the legislative and constitutional court. Second is on the political space. It's a loss of opportunity for the Thai society to use the parliament to discuss this authority.
Hopefully, in, in hope that uh, Thailand can have an opportunity uh, for uh, consensus building. And the third is on um, the uh, landscape, you know, the future of the landscape, the definition of uh, constitutional monarchy of Thailand going forward. Uh, at the end, I would like to use this opportunity to thank all the encouragement coming from all around the world. And uh, uh, we wanted to confirm that this is not just about me personally. This is not just about our party, but this is about the future. It's about the health of Thai democracy and the political landscape uh, going forward. That would be the end of our press conference today. If there's any questions from the press, whether it's in Thai or in English, uh, please have it.
หลังจากนี้อาจจะมีคนที่ไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลต่อว่าการดำเนินคดีทางการเมืองกับในฐานะบุคคลเนี่ยเราจะเตรียมการหลังจากนี้อย่างไรคะ
ก็เดี๋ยวคงจะคือตอนนี้พรรคคงต้องรอนะครับ คำวินิจฉัยโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อต้องแน่นอนนะครับไม่สามารถประมาทได้ในทางกฎหมาย นะครับ
ต่อสู้อะไรต่างๆหลังจากนี้ ตามข้อโต้แย้งหรือว่ามีช่องทางไหนไหมคะในทางกฎหมาย
คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นที่สุดแล้วโต้แย้งไม่ได้นะครับ ก็ต้องก็ต้องเตรียมทุกซีนารีโอนะครับแต่ก็ ไม่ได้กังวลอะไรนะครับแต่ก็ไม่ประมาทนะครับ ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไป เราคงต้องรอเอกสารคำวินิจฉัยที่สมบูรณ์ตัวเต็ม เพื่อ เตรียมรับมือในทางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คือเรื่องนี้เป็นปัญหานะครับที่ผมมีความที่เรามีความกังวลต่อคำวินิจฉัย
กังวล
ที่บอกว่ามันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนแน่นอนในหลักเกณฑ์นะครับทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายนะครับรวมถึงเจตนา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การ บอกว่าการที่มีสสของพรรคก้าวไกลไปประกันตัวให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาเรื่องคดีหนึ่งสองเนี่ย ถือว่าเอามาเป็นองค์ประกอบเพื่อบอกว่าเรามีพฤติการล้มล้างการปกครองมีเจตนาในการล้มล้างการปกครอง มันก็มีปัญหาใช่ไหมครับงั้นเท่ากับว่าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายซึ่งรับรองในรัฐธรรมนูญที่ บอกว่าหลักที่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะถูกกล่าวหาข้อหาอะไร
บริสุทธิ์
บุคคลใดก็ต้องถูกกล่าวหาไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับอย่างนี้มันมันก็ทำให้ขัดกันถูกไหมครับและเอาเข้าจริงๆนะครับ การประกันตัวผู้ต้องหา หรือผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะข้อหาใดๆ เป็นการใช้สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมของบุคคลทุกคน นะครับไม่มีกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ยกเว้นว่าถ้าถูก แจ้งข้อหาด้วยข้อหานี้ จะต้องถือว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ถือว่าห้ามประกันตัวถือว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ จะถือว่ามีความผิดไปด้วย อย่างนี้คำถามก็คือว่าถ้างั้นผู้พิพากษาที่ วินิจฉัย นะครับให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา
อืม
ในการกระทำผิดมาตราหนึ่งสองถือว่า เป็นผู้ร่วมขบวนการล้มล้างการปกครองไปด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับที่ถึงว่าเราถึงมีความกังวลเอาละคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นแต่ มันอาจจะส่งผลกระทบในความการหลักเกณฑ์ในการตีความในการความชัดเจนความไม่ชัดเจนแน่นอนในการใช้กฎหมาย นะครับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ยมันถูกเอามาร้อยลัดกันโดยนำมาใช้ในการตีความโดยเจตนานะครับเจตนาโดยแล้วแต่ใครจะตีความไปได้เลยอย่างนี้มันก็อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตที่ผมบอกว่าอ้าวอย่างนี้เราจะ ขอบเขตหลักเกณฑ์ชัดเจนแน่นอนในการบอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรคือการล้มล้างอะไรคือการไม่ล้มล้างเนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะครับ
รวมถึงเรื่องการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองและเรื่องนโยบายต่างๆที่พรรคมีอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นการ
ตอนนี้เนี่ยก็มีปัญหานะครับ ในคำสั่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้มีสองเรื่องถูกไหมครับ หนึ่ง สั่งให้ผู้ถูกร้อง ทั้งสองเลิกการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับ อันนี้ เอ่อหมายความว่าหลังจากนี้ พรรคก้าวไกลจะต้องห้ามพูดเรื่องหนึ่งสองอย่างสิ้นเชิงหรือไม่อย่างไร พูดได้อย่างเดียวถ้าเกิดสนับสนุนให้มีการเพิ่มโทษหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นหรือไม่หรืออย่างไรนี่ยังไม่ต้องนับว่าต่อไปสื่อมวลชนนักวิชาการหรือประชาชนทั่วไปจะแสดงความคิด มาตราหนึ่งสอง ไม่ได้หรือเปล่าหรือแสดงแบบไหนถือว่าผิดหรือแม้แต่ สมมุติว่ามีการเสนอความคิดเห็นว่า บทบัญญัติมาตราสองมีปัญหาแบบนี้ควรจะปรับปรุงก็อาจจะถูกตีความว่ามีเจตนาเพื่อนำไปสู่การล้มล้าง นะครับเจตนาเพื่อที่แท้จริงคือซ่อนเร้นต้องการให้ยกเลิกถือว่าเป็นการล้มล้างหรือไม่นะครับ รายงานคป ที่เคยเสนอนะครับให้มีการแก้ไขปรับปรุงมาตราหนึ่งสองซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สสพรรคก้าวไกลเอามาใช้ในการเสนอแก้ไข ในครั้งที่ผ่านมานะครับ ถ้าอิงตามคำวินิจฉัยนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่เป็นการล้มล้างการปกครองด้วยของอาจารย์คณิต ณ นคร นะครับ ถูกไหมครับเพราะเขาก็มีการเสนอให้มีการลดโทษมีการเสนอให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแทนที่จะเปิดให้ประชาชนใครก็ได้เอาไปฟ้องร้องดำเนินคดีกัน ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของความชัดเจนแน่นอน ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ ไม่ให้ศาลสั่งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย นะครับชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง นะครับ แล้วก็ชอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาศาลอาญานะครับ อันนี้ ก็ไม่ทราบว่ามันหมายความว่าอะไร นะครับซึ่งจะต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องดูคำวินิจฉัยโดยละเอียดใช่ไหมครับ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา นะครับ นี่ต้องไม่นับว่าต่อไปนี้หมายความว่า ถ้ามีการเสนอกฎหมาย นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะเข้ามาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องรอให้ผ่านวาระที่สามก่อน ใช่ไหมครับ ถูกไหมฮะ ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ก่อนเสนอตั้งแต่ระหว่างเสนอระหว่างกรรมาธิการพิจารณา ระหว่างวาระที่สอง ระหว่างยังไม่เสร็จวาระที่สามได้หมด นะครับ ซึ่ง เอาละศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้ววันนี้แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าก็อาจจะส่งผลกระทบต่อปัญหาในอนาคตได้นี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันต่อไป
หลายหลายมันมีการประเมินว่า สี่สิบสี่ คนที่เคยเข้าชื่อเสนอแก้ไขครับ อาจจะถูก ลงโทษร้ายแรงถึงขั้นตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต อันนี้จะดูเป็นดาบที่ใหญ่กว่าการที่ยุบพรรคประเมินเรื่องนี้
เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ การดำเนินการใดๆหลังจากนี้ที่เกินสมควร ยืนยันว่าจะทำให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยยิ่งมากยิ่งขึ้นซึ่ง พรรคก้าวไกล เรามีเจตนาที่จะยุติ นะครับลดการนำประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเป็นประเด็นความขัดแย้งในสังคมไทยเพื่อให้เกิดเสถียรภาพและความมั่นคงของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับข้อเสนอของสสพรรคก้าวไกล ก็ด้วยเจตนาแบบนี้แหละครับ เจตนาที่จะไม่ทำให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายซึ่งกันและกันไม่เปิดช่องให้ใครผูกขาดความจงรักภักดีไว้กับตัวเอง และอาศัยความจงรักภักดีนั้นแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญ ในวันนี้ นะ ก็ก็เป็นประเด็นอย่างที่เรายืนยันว่าเรามีเจตนา ไม่ใช่อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยนะครับ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลที่เสนอนโยบายนี้ครับมีพรรคการเมืองอื่นด้วยมีความคิดเห็น
ก็ผมต้องถามว่า ถ้าศาลบอกว่าการ มีนโยบายในการหาเสียงเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเป็นการ ลด สถานะ ของพระมหากษัตริย์เข้ามาอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ ให้มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมครับ คำถามผมก็คือว่าดังนั้นพรรคการเมืองที่รณรงค์หาเสียงว่า ตนเองเป็นผู้จงรักภักดีอีกพรรคหนึ่งไม่จงรักภักดี นะครับหรือโจมตี ว่าอีกพรรคหนึ่งมีเจตนาที่ เป็นลบ ต่อพระมหากษัตริย์หรือมีการขึ้นรูปพระราชวงศ์ ในเวทีหาเสียงถือว่าเป็นการลดทอน บ่อนเซาะทำลายทำให้พระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะที่เป็นกลางทางการเมืองไหมครับ
โอเคครับขอดูขอขอดูมือหน่อยได้ไหมครับจะได้บริหารได้นะครับ ไทย พี บี เอส ครับ ซี เอ็น เอ ครับ ของทาง Workpoint นะครับสามคำถามครับเชิญทางไทย พี บี เอส ครับ
Two questions. First question, of course, uh, this is part of the problem is that you see your voters voting in voters, but right now they vote from the Constitutional Court. You put that you have to hold from doing that. What's your message to your supporters? Second question, um, Khun Chaithawat talked about with regards to the freedom of speech.
Mm-hmm.
You talk about peace, good um, balance the boundary between Parliament and Constitutional Court.
Mm-hmm. Right.
Does this verdict include democratic values?
Right. Um, I think the first question um, about what's uh, what's my message to the voters. Uh, we've tried our best, and uh, uh, we have a very true intention of finding the proportionality of law uh, between the protection of the monarchy and the proportionality of uh, freedom of speech in the modern Thailand. So we have tried our best. The second part was about the boundaries uh, between uh, you know, executive power, legislative power, and constitutional court, not judicial power even. Um, but when um, we see, you know, if there's any challenges or potential in the society, and we want to be a member of representative, we want to represent the society, and we submitted whichever law that is being uh, uh, discussed in outside of parliament, and constitutional court can always come in and intervene. So that's a kind of, you know, boundary establishment that hurts or hinders uh, the, the health of uh, democracy overall, not just in Thailand, but in any other countries uh, to that extent. Also, we lost the political space to, to find consensus building also. So that was my concern. Thank you. C N A, please.
Is this a death of any reasonable attempt to discuss the lèse-majesté law publicly now that the party has been basically given a gag order? And also, if you allow me a follow-up, are you concerned, uh, I don't know Mister President will talk about that, are you concerned that this will have more legal consequences, for example, uh, the party dissolution case against you?
Not overly concerned, but we are aware of all the possibilities that are coming against us, and we have to prepare uh, accordingly. Um, the first part of your question I couldn't hear because...
Is this a death of um, any reasonable discussion about the lèse-majesté law
Oh.
that you have been given a gag order?
Oh, absolutely. It's an opportunity lost that we can use the parliament to, to find, you know, different, different views and an opportunity to find the consensus building uh, for such an important and critical and fragile uh, issue that uh, Parliament would be the best place to do it. And we lost that opportunity today, yes. Uh, Workpoint ครับ
ถามว่าในส่วนของคำวินิจฉัยของศาลในครั้งนี้ค่ะจะมีผลกระทบต่อกฎหมายที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอต่อรัฐสภาในกฎหมายฉบับอื่นๆบ้างไหมโดยเฉพาะพรบนิรโทษกรรมค่ะซึ่งมีเกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
จะกระทบไหมถ้ากระทบจะยังไงต่อคะ
ต้องกลับไปหารือ
คืออันนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่าเป็นความน่ากังวลของผลของคำวินิจฉัยแบบนี้
มันไม่ชัดเจน
นะ การ ตีความที่แบบดูเหมือนว่าจะไม่มีขอบเขตและหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนเนี่ยมันอาจจะถูกไปตีความว่าแม้กระทั่งการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ถูก ดำเนินคดีหรือผู้ต้องขัง นะครับ จากข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถือว่าเป็นการ ลดการคุ้มครองบ่อนซ้อทำลายมีเจตนาซ่อนเร้น ในการล้มล้างการปกครองก็ได้ทั้งๆที่ เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในอดีต และไม่ได้กระทบต่อ การปกครองหรือล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดนึกออกไหมครับเหมือนกับที่ เรื่องบทบัญญัติในการยกเว้นความผิดในฐานความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท กษัตริย์ซึ่งเคยมีบทยกเว้นความผิดไว้สมัยรัชกาลที่ห้า มาถึงสมัยเป็นประชาธิปไตยสองสี่เจ็ดแปดเป็นต้นมาถึงสองสี่เก้าเก้า เราก็มีบทยกเว้นความผิด ในฐานความผิดหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาใดๆเลยทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์และสมัยประชาธิปไตย ซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่เรามีบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ ที่มีการบัญญัติไว้นะครับว่าพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะละเมิดไม่ได้ตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้าก็ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้กระทบกันอย่างใดแต่ ปัจจุบันถูกวินิจฉัยว่า เป็นการถือเป็นการล้มล้างการปกครอง นะครับและอนาคต ก็ไม่รู้จะมีการวินิจฉัยแบบไหนอีกนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของปัญหานะครับที่ทำให้ความเข้าใจการให้ความหมายที่ของของพวกเราร่วมกันในสังคมไทยเนี่ยมันไม่มีความชัดเจนแน่นอนและอาจจะเกิดปัญหา นะครับ
โอเคครับน่าจะสักอีกสักสองสามคำถามได้ไหมครับน่าจะเหมาะสม เชิญเลยครับมีคำถามอีกสักรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้มีคนจะถามหรือเปล่าครับได้ยินเสียง เชิญครับ
แล้วโอกาสที่จะถอยพรบนิรโทษกรรมให้กับพรรคอื่นนะคะที่จะใส่เงื่อนไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกไปเนี่ยมีโอกาสไหมคะหรือว่าจะยัง
ก็ก็คงเป็นเรื่องของสภาครับคือตอนนี้เนี่ยร่างกฎหมายเสนอไปแล้วนะครับแล้วก็กระบวนการหลังจากนี้คงเป็นเรื่องของสภานะครับ คือเราก็ยังคิดว่าสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ในสภาก็จะสามารถ เป็นข้อยุติที่พวกเรา ยอมรับร่วมกันได้นะครับ
ล่าสุดคุณเรืองไกรก็จะไปร้องกกตแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูคำร้องอีกทีนึงครับ
เดี๋ยวดูคำร้องนะครับ
ครับ
อยากจะให้คุณพิธาเป็นภาษาไทยนิดนึงเพราะว่าในฐานะผู้ถูกร้องที่หนึ่ง
อ๋อครับ
คำวินิจฉัยศาลก็ระบุถึงเรื่องของตอนหาเสียงนะคะ
ครับ ครับก็ก็เท่าที่เห็นเท่าที่ฟังวันนี้ก็คำสอดคล้องคำความคิดเห็นผมก็สอดคล้องกับที่คุณชัยธวัชได้ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับเราก็ต้องยืนยันเจตนาว่าไม่ว่าบริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่มีวาระซ่อนเร้นแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความมั่นคงของชาติอย่างในลักษณะแบบนั้น และที่พูดเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้ก็กังวลอยู่สองสามเรื่องก็คือนิยามของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับกังวลใจในเรื่องของ boundary ก็คือขอบเขตระหว่าง นิติบัญญัติกับทางศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงแล้วอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงทั้งหลายใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการ วินิจฉัยด้วย อะไรที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเยอะใช่ไหมครับอาจจะมีเรื่องเจตนาแทนหรือมีเรื่องของจินตนาการต่างๆนานา แล้วถ้าเกิดลงในรายละเอียดลงไปกว่านั้นก็คงจะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญทางนิติรัฐนิติธรรมอย่างเช่นการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนสิทธิในการเข้าถึงการประกันตัว สิทธิในการรวมรวมตัวเพื่อเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในสังคมใช่ไหมครับ right to assembly right to bail presumption of innocence อันนี้มันเป็นเบสิกมากๆในระบบประชาธิปไตยแล้วก็เลยสื่อสารกับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศว่าเรื่องแบบนี้นี่ก็มันไม่ได้เป็นเรื่องของผมคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้เรื่องชะตากรรมของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพมันเป็นเรื่องของอนาคตของระบอบประชาธิปไตยในในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเสียดายว่าเรามีโอกาสที่จะ ออกจากความขัดแย้งที่ อาจจะมีคนนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาอยู่ในความขัดแย้งแล้วใช้รัฐสภานี้ที่ไม่มีใครสามารถผูกขาดความคิดได้ว่าควรที่จะเป็นลักษณะไหนแล้วเราหานิยามร่วมกันนะครับตอนนี้ก็ เป็นเป็นนิยามที่ออกมาจากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้อง ดูในรายละเอียดแล้วก็กลับมาหารือกันอีกทีนึงครับว่าจะ เดินหน้ากันต่อยังไงนะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
วันนี้ได้คุยกับสสในพรรคทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนไหมครับ หลังเห็นคำวินิจฉัยแล้วเนี่ย จะมีใครสละเรือหรือว่ายังยืนยันจะอยู่กับพรรคต่อตลอดรอดฝั่ง
ทุกคนยิ้มหมดครับแสดงว่ายังอยู่ต่อหมดครับ <laughs> โอเคนะครับครบก็น่าจะพอสมควรนะครับไม่มากไม่น้อยเกินไปให้มีโอกาสได้ซักถาม
นะครับ
บอยเอาหน่อยไหมครับ อ๋อครับขอบคุณครับโทษครับเมื่อกี้ไม่เห็นมันยกมือเห็นคุณนะผมไม่ได้ตั้งใจจะขอเอานะ ครับครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ